สวัสดีค่ะ พบกับครูนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุชจะพาไปดูโรงเรียนที่ครูนุชสอนนะคะ ชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทานะคะ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านสวาดนะคะ ตั้งอยู่ถนนทยาปัสสา ตำบลสวาดอำเภอเลิงนกทานะคะ อยู่เลิงเก่านะคะ ตรงข้ามกับโรเอ่อโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา เป็นโรงเรียนเก่าแก่นะคะ ตั้งมากว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่จริงๆ ตรงนี้เคยเป็นที่ว่าการอำเภอเก่านะคะ ตรงเป็นสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเก่านะคะ โรงเรียนสมัย สมัยแม่ของคุณนุชเรียนนะคะ อยู่ อยู่วัดร้างนะคะ หมู่สอง ก็โรงเรียนบ้านสวาดนี่แหละค่ะ เป็นโรงเรียนตั้งแต่รุ่นแม่นะคะ ก็ย้ายมาเรียนอยู่ที่วัดพรมแล้วก็มาตรงนี้นะคะ มีอาคารหลายอาคาร นี่คืออาคารพุทธชาตินะคะ เป็นอาคารสำนักงาน เป็น คือถ้าถ้าดูแล้วก็เหมือนวิทยาลัยนะคะ แต่จริงๆเป็นโรงเรียนประถม นี่คืออาคารพุทธชาตินะคะ เป็นตึกสองชั้น ในห้องผอ.นะคะ ติดกันก็คือห้องท่านรอง จริงๆโรงเรียนสะอาดสวยงามมากนะคะเนี่ยต้นไม้ร่วง ใบไม้ร่วงเยอะ ช่วงนี้นะคะ อันนี้อาคารเบญจมาศนะคะ อันนั้นเป็นห้องเรียนของคุณนุชนะคะ ห้อง ห้อง ห้องปหกนะคะ ชั้น ชั้นบนสุด ห้องริมนะคะ มีน้ำตกด้วย เวลาฝนตกฝนสาดก็จะน้ำท่วมเป็นประจำนะคะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นซุ้มพระนะคะ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน ก็เราไหว้ทุกวัน พระพุทธรูปสวยงามมาก ซุ้ม ซุ้มพระพุทธรูปก็สวยงามมากนะคะ วันนี้คุณครู คุณครูที่อยู่ประจำโรงเรียนไม่อยู่นะคะ คุณครูกำพลน่าจะออกไปทำธุระ โรงเรียนสวยนะคะ สวยงาม อันนั้นอาคารอนุบาลนะคะ อาคารกันเกลานะคะ เป็นห้องแอร์ ห้องแอร์ครึ่งหนึ่ง นั่นจะเป็นโรงกรองน้ำนะคะ ที่อยู่หน้าถัง <laughs> หลังข้างหลังถังขยะนะ เป็นโรงกรองน้ำที่ใช้ปั๊มน้ำกรองน้ำแล้วก็ปั๊มขึ้นไปดื่มทั้งอาคารนะคะ อาคารนี้ น้ำเย็นนะคะ อันนี้ตึกนี้ก็ อาคารกันเกลานะคะ เป็นของอนุบาล น้องอนุบาล ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่นะคะ ยังไม่เปิด นั้นอาคารใหม่นะคะ ชื่อว่าอาคารชัยพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์ขออภัยค่ะ ผิดอีกแล้ว ผิดตลอด ราชพฤกษ์ อาคารสี่ชั้นนะคะ เป็นของ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เรียนอยู่ที่นี่นะคะ สวยงามนะคะ ด้านหลังมีลาย ข้างๆมีลายด้วยนะคะ ลายอะไรก็เดาเองนะคะ อืม เป็นลาย เอ่อ แอฟแฟก อาคารด้านข้างนะก็เป็นอาคารเก่านะ เป็นอนุบาลเก่า เป็นอาคารชัยพฤกษ์นะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว ก็จะสรุปแล้วก็จะมี อาคาร หนึ่งชั้นก็คือชัยพฤกษ์นะคะ สี่ชั้นนี้สร้างใหม่ นะคะ เป็นอาคารใหม่ ใหม่สุดเลย ตรงโน้นช่างสร้างอาคาร อะไรไม่ทราบนะคะ เอ่อ ดูวัสดุดิ มันน่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ สมาร์ทบอร์ดนะคะ ตรงนี้อาคาร เบญจมาศ ตรงนี้ก็เป็นถนน ถนนที่เป็น เอ่อ เทศบาลมา มาทำให้นะคะ ถนนอันนี้ทนมากนะคะ ถนนยางพารา ตรงนี้เป็นศาลาไทยนะคะ ศาลาไทยที่สำหรับ เอ่อ ไว้เครื่องเสียง ประกอบกิจกรรมเล็กๆ แล้วก็เสาธง อืม โรงเรียนเราใหญ่โตมากนะคะ เหมือนวิทยาลัยพละศึกษา มีเสาธงครบเลย กีฬาสีไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ แต่ก็ <laughs> มันก็เป็นธงชาติอยู่ตรงนี้นะคะ กีฬาสีคุณครูก็ไปตั้งเสาธงใหม่ ช่วงนี้ หญ้ายังไม่เขียวชอุ่มนะคะ ไม่ ไม่ใช่ฤดูฝน เป็นฤดู หนาวนะคะ ยังไม่หนาวมาก อันนั้นเป็นอาคารส่งเสริมสุขภาพอินทนิล นะคะ จริงๆเป็นโรงยิมนะคะ แต่นกเข้าไปอยู่ เอ่อ ตรง ประตูนะคะ ชำรุดแล้ว นี่คือป้ายมาตรฐานนะคะ นานแล้ว หกสิบ ปีห้าศูนย์ ปีหกศูนย์ อ่า มีเจ้าลายนะคะ เจ้าลายเฝ้าโรงเรียน อันนี้มันหิว ไอเนี่ยมัน ไอสบายนะคะ มันหิวอ่ะ ไอ้ลายขี้กลัวมันหิวอ่ะ มีลูกแล้วอ่ะ ตัวเล็กๆ คราวที่แล้วก็มีลูกแล้วเหรอ มันเพิ่งโตนะคะ มันเพิ่งเป็นสาว เขาหิวมาก เจ้าของไม่อยู่ คุณครูกำพลไม่อยู่ เนี่ยค่ะอาคารพุทธชาตินะคะ เป็นอาคารสำนักงาน คุณครูก็จะมาเซ็นชื่อที่อาคารนี้นะคะ ผอ.ใจดีมากนะคะ ผอ.ทั้งรูปหล่อและใจดี เป็นกันเอง อ่ะอยู่ใครมาอยู่โรงเรียนนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคะ ใครอยากย้ายมาก็ย้ายมาเลยนะคะ ต้องการครูภาษาไทยเก่งๆ แค่สองคนก็พอ นี่เป็นอาคารสามชั้นนะคะ เป็นอาคารสัตบุตร ครูนุชเคยสอนอยู่ ทั้งชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสามยังไม่เคยสอนนะคะ เคยสอนนักเรียนชั้นปหนึ่ง ปสองนะคะ ปหนึ่งก็ชั้นหนึ่ง ปสองก็ชั้นสอง ปสามก็ชั้นสาม ก็ตอนนี้ก็เป็นสถานที่เรียนของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนะคะ นี่เป็นโรงอาหาร โรงอาหารนะคะ แคนทีน นี่ต้นโพนะคะ ร่วงหมดแล้ว ต้นโพ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน นี่คุณครูเวรนะคะ มาทำงาน คุณครูเวรมาทำงาน อันนี้เป็นศาลานั่งพักนั่งเรียนตามอัธยาศัยนะคะ โดนลูกบอลมาเยอะแล้ว เด็กชอบเล่นกีฬานะคะ ส่วนตอนเย็นๆก็จะมีนัก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ประชาชนนะคะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีสปอตไลท์ส่องมา แล้วก็เล่นบาสเกตบอลได้ จนถึงหมดเวลา บางทีก็ถึงสองทุ่มเลยนะคะ เอ่อ สนามเป็นสนามที่สวยมากนะคะ สนามบาสเกตบอล เป็นของโรงเรียน เป็นของประชาชนนะคะ เทศบาล เป็นสถานที่เล่นกีฬาของเทศบาลตำบลเลิงนกทานะคะ เอ่อ สร้างโดยการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ โดยโครงการการประปาส่วนภูมิภาครักชุมชน ปรับภูมิทัศน์ จริงๆสนาม เอ่อ สนามบาสเกตบอลมีแล้วนะคะ แต่ไม่สวย ไม่ได้มาตรฐาน ก็การประปาก็มาปรับนะคะ ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามนะ ทั้งแป้นบาส ทั้งสี อันนี้เป็น โอ้โห เป็น เป็น เอ่อ สกอร์นะคะ ผู้อุปถัมภ์คือคุณพ่อประมูลทองโสมนะคะ และครอบครัวร้านเพลินศิลป์ คณะนักศึกษาหลักสูตรบริหารบ้านเมืองนะคะ กพรรุ่นหนึ่งรุ่นห้า บริษัทท่าอากาศยานไทย นี่คุณนุชเพิ่งเห็นนะคะ เดี๋ยวต้องปรับปรุงให้สวยๆกว่านี้นะคะ ต้องเอาสีมา มาทาเพิ่ม เป็น scoreboard Home away home มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ มาตรฐานมาก ระดับสากล ดูภูมิทัศน์รอบๆโรงเรียนนะคะ สวยมากนะคะ เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ อัฒจันทร์ ขาดแต่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้มีน้อย อัฒจันทร์ประจำกลุ่มสีต่างๆ เหลือสนาม สนามฟุตซอลเนี่ยค่ะ ต้องการการปรับปรุง สนามฟุตซอลก็โทรมเสื่อมโทรมไปเยอะแล้วตั้งแต่โควิดนะคะ เด็กไม่ค่อยได้เล่นกีฬาฟุตบอลสักเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็จะเป็นเต็นท์นะคะ เวลาฝนตกแล้วก็วัดอุณหภูมิตรงนู้น ตรงใต้ ใต้เต็นท์นะคะ อันนี้เป็นทาง ทางเข้านะคะ ทางเข้า ตรงบริเวณอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางออกนะคะ แต่ว่าเวลามาโรงเรียนนะคะ เราให้เข้าทางเดียว เข้าทางเดียวคือทางนี้นะคะ ถ้าฝนตกก็จะเปิดให้ออกอีกทางหนึ่ง ส่วนประตูด้านโรงพยาบาลนะคะ มันจะเป็นถนนที่รถวิ่งเร็วนะคะ ก็เลยปิดไว้ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้เข้าออกตอนเช้านะคะ แต่ตอนเย็นก็จะเปิดทุกประตูนะคะ แต่ก็ยังเข้าออกเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ตรงนู้นก็เป็นทางออก จะได้ไม่ชนกันนะคะ อันนั้นเป็นเรือนเพาะชำนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ เรือนเพาะชำเราก็ยังรกร้าง ก็คงจะปลูกใหม่ภายหลัง สวยไหมคะ สวยมาก อันนี้สุนัขประจำโรงเรียน School Dog คงหิวมากนะคะ เจ้าของไม่อยู่ คุณครูกำพลไม่อยู่นะคะ น่าจะมีธุระ ครูนุชขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา สังกัด เอ่อ เท- เทศบาลตำบลเลิงนกทานะคะ องค์ เอ่อ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ กระทรวงมหาดไทย มาเยี่ยมชมได้ เอาลูกเอาหลานมาเข้าโรงเรียนนี้ได้นะคะ เปิดตั้งแต่ชั้นประถมปีศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สวัสดีค่ะ